สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ ผักหกชนิดต้องกินให้ได้ ถ้าร่างกายเนี่ยขาดสิ่งนี้ ไปดูกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับหากพูดถึงโปรตีนเนี่ยสำหรับคนที่ออกกำลังกายและกำลังลดน้ำหนัก การกินโปรตีนให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก และโปรตีนส่วนมากนะครับที่เราจะนึกถึงเนี่ยก็มาจากเนื้อสัตว์เป็นหลัก แต่สำหรับสายสุขภาพที่อยากจะลดแคลอรี่ การกินเนื้อสัตว์มากๆก็อาจจะทำให้แคลอรี่เกินกว่าที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน และคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ทราบกันครับว่าร่างกายของเราต้องการโปรตีนต่อวันปริมาณเท่าไหร่ ในที่นี้นะครับขอเน้นโปรตีนสำหรับคนที่อยู่ในวัยผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งแบ่งคร่าวๆตามนี้ครับสำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยควรได้รับโปรตีนไม่น้อยกว่า ห้าสิบ กรัมต่อวันครับ ซึ่งนั่นก็คือประมาณ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมครับส่วนหญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ผู้ที่ออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมครับ และผู้ที่ออกกำลังกายแบบแอนาโรบิกนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมครับและเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยว่าร่างกายต้องการปริมาณโปรตีนในปริมาณเท่าไหร่นะครับ ต่อวันเนี่ยเรามาดูกันว่าผักชนิดไหนบ้างนะครับ ที่เราควรจะรับประทานครับ ผักที่มีโปรตีนสูงที่อยากจะแนะนำอันดับแรกก็คือถั่วงอกนั่นเอง ในถั่วงอกประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยจะมีปริมาณโปรตีนถึง สิบสาม กรัมครับ แล้วก็ให้พลังงานอยู่ที่ สามสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นนอกจากนั้นเนี่ยถั่วงอกยังเป็นผักที่มีโปรตีนสูงแต่ว่าแคลอรี่ต่ำอีกด้วย และที่พิเศษก็คือถั่วงอกเนี่ยมีวิตามิน บี เก้า ครับ แล้วก็มีโฟเลตสูงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเลือดจางนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนท้องที่ต้องการกินอาหารเพื่อบำรุงครรภ์ครับ ผักชนิดที่สองที่อยากจะแนะนำก็คือถั่วพลูนั่นเองครับ ถั่วพลูประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยจะมีแคลอรี่ ยี่สิบสาม กรัม แล้วก็มีโปรตีน สามสิบ กรัมแต่ที่พิเศษก็คือถั่วพลูเนี่ยเป็นผักที่หาง่ายในท้องตลาด ราคาไม่แพงนะครับ สามารถกินได้แบบดิบและแบบสุกเลยทีเดียว และท่านทราบหรือไม่ครับว่าในถั่วพลูเนี่ยจะมีสารอาหารหลายชนิด ทั้งแคลเซียม ธาตุเหล็ก วิตามิน บี วิตามิน ซี ไฟเบอร์ ช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยในการบำรุงกระดูกและฟัน รวมทั้งช่วยในการบำรุงกล้ามเนื้อได้อีกด้วย ผักชนิดต่อไปที่อยากจะแนะนำให้หามารับประทานนั่นก็คือปวยเล้งนั่นเองครับ ผักปวยเล้งเนี่ยถือได้ว่าเป็นผักที่มีแคลเซียมสูงมาก แต่นอกจากนี้เนี่ยก็ยังถือได้ว่าเป็นผักที่มีโปรตีนด้วยเช่นกันครับ โดยปวยเล้งประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่ที่ สองจุดเก้า กรัม มีพลังงาน ยี่สิบสาม กิโลแคลอรี่ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การรับประทานผักปวยเล้งเนี่ยจะช่วยในการบำรุงสมองครับ บำรุงให้ความจำดี ช่วยบำรุงสายตาได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่ามีทั้งวิตามิน เอ วิตามิน เค วิตามิน บี เก้า นะครับ แล้วก็โพแทสเซียมครับ ผักชนิดต่อมาที่อยากให้หามารับประทานนั่นก็คือเห็ดนั่นเอง เห็ดรวมๆหลายชนิดนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยจะให้โปรตีนปริมาณ สองจุดสอง ถึง สามจุดหก กรัมครับ โดยเห็ดที่มีปริมาณโปรตีนมากที่สุดก็คือเห็ดแชมปิญอง รองลงมาก็คือเห็ดนางฟ้านั่นเอง และท่านทราบหรือไม่ครับว่าในเห็ดนั้นนะครับ มีส่วนช่วยในการลดไขมันในเลือดได้ มีแคลเซียม มีวิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน แล้วก็ยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ส่วนผักชนิดสุดท้ายก็คือหน่อไม้ฝรั่งครับ หน่อไม้ฝรั่งประมาณ หนึ่งร้อย กรัม จะให้โปรตีนปริมาณ สองจุดสี่ กรัม ซึ่งหน่อไม้ฝรั่งนี่แหละครับผม เหมาะที่จะเป็นผักสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักอีกด้วยครับ เพราะว่ามีพลังงานเพียง ยี่สิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ และความพิเศษของการรับประทานหน่อไม้ฝรั่งก็คือ หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการช่วยขับปัสสาวะ ช่วยลดกรดในลำไส้ ช่วยลดไขมันเลวก็คือ แอล ดี แอล ครับ แล้วก็ช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี แต่ถึงอย่างไรนะครับ เราก็ไม่ควรจะรับประทานโปรตีนจากการกินผักผลไม้เพียงอย่างเดียวนะครับ ควรจะกินอาหารประเภทอื่นๆ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับโปรตีนในปริมาณที่เพียงพอต่อวัน หากผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยต้องการรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงๆ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการก่อนเสมอนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านชอบรับประทานผักชนิดไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามสำหรับวันนี้นะครับ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ